เลย ผ่านพ้นผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน บ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่ากันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนปอนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มบน น้ำตา
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้ก็ สำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับชุดนี้ก็ เป็นชุดที่จัดอยู่บ่อยๆนะครับก็เป็นตู้เทอร์โบนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับตู้เทอร์โบตัวท็อปดอกโครงหล่อนะครับแล้วก็ ตู้กลางแหลมสิบห้านิ้วนะครับแหลมไดนะครับตัวนี้จะเป็นใช้คำว่าตัวท็อปเลยเพราะว่า อ่า ราคาค่อนข้างจะแพงกว่าตัวธรรมดานิดหนึ่งครับเพราะว่าเป็นโครงหล่อนะครับผมวันสองร้อยวัตต์นะชุดนี้นะครับเคยจัดคลิปไปดูคร่าวๆแล้วนะครับก็คือ อ่า power สี่ channel หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ cross สองทางหนึ่งตัวแล้วก็ไมลอยนะอ่าแล้วก็ไม่ใช่ไมลอยแล้วก็ mix นะครับชุดนั้นเคยจัดไปแล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับชุดนั้นจบไป สี่หมื่นสองพัน นะครับสำหรับ ตู้ชุดนี้นะครับเบสสองคูณสองนะครับแต่ชุดนี้นะครับอ่าลูกค้าก็ดูจากชุดนั้นมานะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมนะครับลูกค้าก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับลูกค้าบอกต้องการ อี คิว นะครับต้องการไมลอยต้องการปลั๊กไฟต้องการ rack นะครับก็เพิ่มอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับก็ลูกค้าชอบก็ต้องเพิ่มนะครับ <laughs> ก็ชุดนี้จะจบอยู่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเอ้ย เอ่อห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย โอ้ยงงเพราะว่า ไม่มี rack ไม่มี cross ไม่เอ้ยไม่มี rack ไม่มี อี คิว มันก็จบ สี่หมื่นสองพัน ครับตัวนี้ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับก็ประมาณนี้นะครับระบบเสียงนะครับ ตู้นะครับจะเป็น Storm นะครับ Sound System นะ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับดอกแปดร้อยวัตต์นะครับแล้วก็แหลมจรวดอ่าตัวนี้ไม่ใช่แหลมจรวดตัวนี้จะเป็นแหลมไดนะฮะสี่สี่ศูนย์นะครับของ Storm แล้วก็ Network หนึ่งสองหนึ่งห้าของ Storm นะครับใส่ในตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับเพจหลังตู้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสเปคคอนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะเอามาอธิบายรายละเอียดวิธีการต่อนะครับแล้วก็ตู้เบสตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะ Storm Sound System โครงหล่อนะครับตู้เบสเทอร์โบนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับตัวนี้จะเป็นงานบริษัทนะครับงานออกงานอีเวนต์ได้เลยนะครับ นี่นะครับให้ดูงานตู้ก่อนนะครับด้านหลังก็เช่นเคยนะครับ เพจก็เป็น Storm เหมือนเดิมนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับเทอร์โบรุ่นใหม่ถ้าใส่ดอกด้านบนจะมีน้ำมันจะเข้านะครับ ชุดเครื่องปรุงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ mix นะครับ Soundbest เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะ บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้นะครับ ใช้ไมค์ได้ หก ช่องเต็มๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็มาโดยชุดเครื่องปรุงตัวนี้ใส่ปลั๊กไฟโฮนิกนะครับ ปลั๊กไฟโหลดโฮนิกไปหนึ่งตัวนะครับ บอกโวนะครับ ด้านหลัง แปด ปลั๊กนะครับ แล้วก็ไมลอยโปรพัทนะครับ ไมลอยร้อยเมตรของเรานะครับ เสียงดีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ cross สองทาง Soundbest นะครับ มาชุดนี้จะเป็น Soundbest แล้ว แล้วก็ อี คิว นะครับ สอง สาม หนึ่ง Soundbest นะครับ ที่ใช้ Soundbest เพราะว่า mix cross อี คิว นะครับ เราต้นกำเนิดมาจาก Soundbest นะครับนี่ครับ ต้นมันเกิดมาจาก Soundbest แล้วก็มาจบด้วยที่ power นะครับ Storm นะครับ เอส ที นะครับสี่คูณพันสองนะครับ นี่ครับวิธีการต่อของเรานะครับ วิธีการต่อของเรานะครับ ก็เราจะต่อนะครับ Channel A นะครับ เป็นกลางซ้ายนะครับ Channel B เป็นเบสซ้ายนะครับ Channel C นะครับ เป็นกลางขวานะครับ Channel D นะครับ เป็นเบสขวานะครับ เพราะว่า เอ บี เนี่ยมันจะอยู่ในท่อเดียวกันนะครับ ซี ดี ก็อยู่ในท่อเดียวกัน ถ้าเราเอา เอ บี เป็นกลางและแหลมนะครับ ท่อนี้ก็จะทำงานน้อยเพราะว่าเป็นแค่กลางนะครับ ส่วน ซี ดี ทำงานเบสก็จะหนักไปถังไปข้างหนึ่งนะครับ เราก็เลยเอากลางไว้กลางแหลมเนี่ยซ้ายขวาไว้ข้างหนึ่ง มันก็จะเข้าระบบพอดีนะครับ จะเป็นระบบสเตอริโอนะครับ สเตอริโอสมรูปแบบนะครับ สเตอริโอก็คือหมายถึงอย่างน้อยต้องมี power สองตัว อย่างสี่ channel นี่ก็คือเหมือน power สองตัวครับ มีสี่ channel มี สี่ ช่องนะครับ ออกจาก mix นะครับ แอล อาร์ นะครับ ไปเข้า อี คิว แอล อาร์ นะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ออกจาก อี คิว ซ้ายขวามาเข้า cross ซ้ายขวานะครับ cross ซ้ายขวาก็มาเข้ากลางซ้ายกลางขวาเบสซ้ายเบสขวานะครับ ระบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็ Compact นะครับ rack compact นะครับ สวยๆ งานงานทนทนแข็งแรงแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งใบนะครับผมสตามนี้นะครับ วิธีการต่อข้างในก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าต่อไว้ให้หมดแล้วนะครับ mix ไป อี คิว อี คิว ไป cross cross แยกมา power นะครับ พี่มีหน้าที่ต่อสายลำโพงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สายไมลอยนะครับ สายลำโพงนะครับ จะเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ให้ไป ยี่สิบ เมตรนะครับ Speakon จะมีสองสีนะครับ พี่ดูดีๆนะครับ จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ เราก็ลากเลยนะครับ สีแดงนะครับ เป็น เป็นกลางนะครับ สีแดงเป็นกลางนะครับ นี่ครับ Channel A นะครับ เป็นกลางขวา ก็มาเข้าตู้ขวา Channel B นะครับ เบสสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ก็ไปเข้าเบสขวานะครับ แดงซ้ายก็ไปแดงซ้าย น้ำเงินขวาเบสก็ไปเบสนะครับ ตั้งง่ายๆนะครับ ตัวนี้ชุดนี้สวยงามมากนะครับ ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ สุดยอด ความสวยเลยนะครับ ชุดนี้เสียงดีด้วยนะครับ เพราะว่าตู้กลางก็ top สุดนะครับ ตู้เบสก็ top สุดนะครับ แล้วก็ใช้ power ตัวเดียว เพราะว่า อ่าลูกค้าท่านนี้ไม่ต้องการความยุ่งยากในการต่อให้มากมายนะครับ ต้องการประมาณนี้นะครับ ถือว่าเสียงตัวนี้นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับชุด ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ ใครกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้จะลงไว้ให้นะครับ ก็ add ไลน์ได้นะครับเบอร์นั้นแต่ไม่ต้องโทรมานะครับ โทรก็โทรเป็นเบอร์มานะครับ add ไลน์คุยกันในไลน์นะครับผมก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็อยู่นะครับสี่แยกไฟแดงวัดวัง ตะกูนะครับนี่ครับรถติดไฟแดงกันนะครับ จะเป็นสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับ ถนนมาลัยแมนนะครับ กิโลเมตรที่ประมาณห้านะครับ ตึกสูงๆนั่นเป็นมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ก็ ร้านก็จะสีชมพูแบบนี้นะครับ มาก็จะสังเกตนิดนึงนะครับ ข้างๆร้านเขาอาจจะวางของนะครับ บางคนบอกผ่านแล้วผ่านอีกไม่เห็นนะครับ ก็สังเกตดีๆแล้วกันนะครับ ร้านเราหน้ากว้างก็อยู่ประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ก็ไม่เล็กทีเดียวนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวรอ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวลูกค้ามารับเราจะได้ถ่ายคลิปเปล่านะครับ ถ้าเราได้ถ่ายคลิปนะครับ เราก็จะลงให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ฟังเสียงอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
แต่ลูกหาแต่เรื่องให้ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ ยังขอกำกา เอาสื่อเลยบอก ผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับพิเศษสำหรับลูกผู้ชายทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ
เสียงจะดังไปหน่อยนะ เพราะว่าเราถ่ายกล้องสดแล้วก็อยู่ริมถนนแบบนี้นะครับ รถวิ่งตลอดนะครับ เส้นถนนมาลัยแมนนะครับ
เหตุที่แม่ต้องเสียน้ำตา ที่สัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บางคำพา ที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวครั้งที่ลืมดูแล บางโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่ที่ตั้งใจลบเหตุที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ ขอสัญญากับน้ำตาแม่ ว่าต่อแต่นี้ลูกสิตั้งใจ สิเฮ็ดโตเป็นคน
ก็ระบบนี้นะครับเต็มรูปแบบนะครับ cross อี คิว ปลั๊กไฟไมลอย power rack mix นะครับตู้เบสเทอร์โบนะครับตัวนี้จบสวยจบสูงนะครับ อาจจะจบสูงนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับแล้วก็ของมาตรฐานมีการันตีทุกอย่างนะครับผมก็ใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับก็ดูงานกันครับงานตู้ของเรานะครับ สีระเบิดนะครับหนาๆเนียนๆนะครับตะแกรงปั๊มนะครับชุดนี้ไม่อายใครนะครับยกไปตั้งยกไปเล่นที่ไหนนะครับไม่อายใครแล้วก็สายให้ไปยี่สิบเมตรนะครับพี่ลองคิดนะครับพี่ตั้งแต่นี้แล้วไปซ้ายยี่สิบเมตรขวายี่สิบเมตรนะครับเวทีก็น่าจะ สิบหกเมตรนะครับแต่ว่าเราให้เผื่อไว้บางทีไปตั้งจุดเดียวกันแล้วต้องตั้งไกลๆนะครับสำหรับลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเราจะมีชุดอะไรเราก็จะจัดให้นะครับวันนี้วันที่สิบสามนะครับตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับก็เรารอลุ้นหนึ่งกันยาหนึ่งพฤศจิกาเราน่าจะได้ปลดล็อกกันแล้วนะครับชาวเครื่องเสียงเรานะครับเราก็จะได้เล่นกันสักทีนะครับให้เต็มรูปแบบนะครับตอนนี้ชุด สามหมื่น สี่หมื่น ตอนนี้กำลังออกดีมากนะครับ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยครับกำลังออกดีมากนะครับตอนนี้ช่างก็ทำไม่ทันนะครับก็ทยอยทำนะครับส่วนตู้นะครับสำเร็จที่เป็นบริษัทแบบนี้นะครับไม่ต้องรอคิวนะครับเพราะว่า เราสั่งบริษัททีละสิบแปดใบสิบสองใบนะครับจะมีของเลยนะครับส่วนช่างที่จะเอาสูตรนู้นสูตรนี้นะครับอันนี้ต้องลงงานตามคิวช่างนะครับก็ใครสนใจแบบไหนมีงบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอย่างชุดนี้ก็จบให้ประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็ ยับยับกันไปแบบนี้นะครับสวยๆจบๆนะครับผมของการันตีนะครับสินค้านะครับเราดูแลให้ รับประกันให้ตลอดชีพนะครับในชุดเครื่องปรุงเรานะครับผมส่วนตู้และดอกนะครับเราอาจจะไม่ได้รับประกันให้เพราะว่าดอกขาดเสียหายก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนไว้เปลี่ยนอะไรนะครับแต่ เครื่องปรุงนะครับเราดูแลให้นะครับมีปัญหาเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับก็ ไม่พังง่ายๆหรอกครับขายไปหลายร้อยชุดแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็น้อยครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ดูทุกคลิปนะครับแล้วก็ ช่วยกันบอกว่าบางทีคลิปนี้เสียงแรงไปนะครับมันก็อาจจะแตกในลำโพงโทรศัพท์นะครับผมก็ พยายามจะเปิดให้มันไม่แรงนะครับเพื่อมันจะได้ไม่แตกนะครับก็ประมาณนั้นนะครับใครสนใจก็ แบบไหนก็จัดกันสวยๆตู้เทอร์โบตัวนี้นะครับขายไปสงสัยจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ใบแล้วนะครับเทอร์โบหน้าโค้งสุดสูตรเต็มนะครับสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับผมก็ตามนั้นนะครับตามคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าท้ายคลิปนะครับถ้ายังไม่จบ อาจจะมีตอนยกไปขึ้นรถลูกค้าหรือว่าจะไปส่งลูกค้าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะลูกค้าอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามาอีกทีนะครับส่วนวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับผม
อยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาพัง กันแล้วแต่ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซครับเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซครับมาเสียงเล่นเก่งแต่ละแค่น้ำแล้วก็ความคิดพ่อก็เป็นโกนมันนับกันแล้วแต่เธอนะครับอย่าจำมันไว้ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเนี่ย ของนางเนี่ย เอาที่เธอสบายใจครับ เอาที่เธอสบายใจงัดตั้งงัดบักแตงโม แล้วก็วิบวับใส่หนีใส่สินครับ
เราทำคลิปอยู่พอดี
ใจ ถ้าอยากจะไป
นี่ครับ ลูกค้าก็มาแล้วนะครับวันนี้เป็นท่านเจ้าของนะครับ โอเคไหมครับพี่ โอเคเลยครับ ลูกพี่เขาก็เป็น เอฟ ซี เรานะครับ ก็ดูเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาชมที่ร้านหลายครั้งแล้วก็คือ
ฟังดูก่อนดูก่อน
อ่าอยากมาฟังชุดนี้อยากมาดูเครื่องปรุงอยากมาอะไรนะพี่เขาก็เดินทางมาหลายหนแล้ว แล้วก็วันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ตามเซตนี้นะครับ โอเคนะครับพี่ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้พี่จะให้ไปส่งหรือว่าจะให้ขึ้นรถพี่ไปครับ
ส่งดู
ให้ไปส่งนะครับ ไม่มีคนยกลงใช่ไหม
จะได้จะได้ไปดูขั้นตอนอะไร
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ถึงที่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ท้ายคลิปเราก็ได้เจอเจ้าของเจ้าของมาพอดีนะครับ ผมก็ เดี๋ยวอาจจะไปมีคลิปที่บ้านลูกค้าอีกหนึ่งคลิปก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ได้เลยได้เลย
ผม เดี๋ยวลูกค้าจะไปให้ไปส่งที่บ้านนะครับนี่ครับเรามีรถบริการนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ขอให้โทรมาสอบถามกันละกันว่าใกล้ไกลส่งได้ส่งได้แบบไหนนะครับ ยังไงก็ วันนี้ก็การันตีจากลูกค้านะครับ ที่มารับหน้าร้านนะครับ แต่เดี๋ยวไปส่งให้นะครับ ก็ จบสวยอีกหนึ่งชุด เดี๋ยวจะลอง test ไมค์กับลูกค้าอีกทีนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยว test ไมค์เลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำ
ถึงว่ามันเป็นถ่าน
ใช่ครับ
ชาร์จหรือหรือหรือแล้วก็
ผ่านธรรมดาครับ หมดก็เปลี่ยนได้เลย
ชาร์จชาร์จต้องซื้อเองใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองนะ ก็เดี๋ยวมาดู
แอคโคตรงไหนแอคโคตรงไหนแอคโคตรงไหน
test ใหม่ เช็ค
พอใช้
เช็คหนึ่งสองนะฮะหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คหนึ่งสองสวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะก็จะทดสอบคร่าวๆนะครับ เพราะว่า เช็คหนึ่งสองเช็คหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวหลังคลิปจะ test ระบบอีกหนึ่งรอบนะครับยังไงก็ติดตามกันนะครับว่า ว่าจะมีคลิปที่บ้านลูกค้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงบ่ายๆไปส่งของนะครับผมก็ เรียบร้อยครับเจ้าของมาแล้วเดี๋ยวไงก็
ติดตามกันครับ เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็มาจัดส่งถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ อยู่ในพื้นที่ บ้านสวนนะครับ มีคลองเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตามในชุดนี่เลยท้ายคลิปก็ตู้เบส นะครับ ตู้กลางนะครับ ชุด mix นะครับชุดเครื่องปรุงชุด power นะครับก็จัดส่งถึงที่นะครับท้ายคลิปเราเดี๋ยวเราจะอัดเสียงเล็กน้อยๆนะครับท้ายคลิปให้ฟังนะครับ ก็อัดได้พอสมควรเพราะว่าพื้นที่โล่งรอบๆก็ห่างพอสมควรนะครับไม่แออัดนะครับถ้าแออัดก็อาจจะเปิดได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงครับ เอาเป็นงานแต่งคนจนแล้วกันนะครับ
เพียงบ่ลืมในสาร
อันนี้จะอัดคลิปได้เต็มเสียงหน่อยเพราะว่าเสียงเงียบนะครับไม่เหมือนหน้าร้านหน้าร้านเรารถวิ่งทั้งวันนะครับเสียงมันจะเข้ามารบกวนนะครับ
ใจ ของอา
ห้าหมื่นสองห้าร้อย
ย
จบเลย
โอ้ โอ
เอาทั้งกล่อ้งใส่นะ
โดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ท่านได้มีหยังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คนเคยจนมาฮอดลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโตจีนใหญ่โต
เช้าเดี๋ยวไลฟ์มา
บ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญ
รับลงหน่อย
พอกันกับหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานผู้เราสองเฮาพ่อผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนกอดกันสู่ฝันรักเจ้ากับอาย
นี่ครับ บรรยากาศบ้านลูกค้านะครับก็
สอ
มีเบาะ
งค
คองล้อมรอบนะครับผม
น งานแต่งของ
มีชั้นบนนะครับโอ้โหลมเย็นชั้นล่างลมก็เย็นนะฮะ
บนน้ำ
ก็สนใจเครื่องเสียงนะครับเอาไว้ร้องเล่นคาราโอเกะข้างล่างนะครับแล้วก็อาจจะมีงานพี่งานน้องงานเพื่อนงานฝูงก็จบเลยชุดนี้ความชอบนะครับ ห้าหมื่นสองพัน ห้าร้อย นะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรารีวิวเสียง นะครับผม
บัวมา ขอบคุณครับขอบคุณผลงานเพลงแนะนำผมมาเด้อ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นะ
ใช่ครับไอตัวนี้จะเป็นเมนใหญ่คุมทั้งหมด
เราเป็นแฟน
ถ้าเอาตัวนี้ลงทุกอย่างดับหมดตัวนี้ต้องขึ้นรอไว้
นั่นก็ท่านได้มี
ตัวนี้เราเสียบ
นี่
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวซับเสียงอีกหนึ่งช่องครับ ทำให้เสียงแรงขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ต้องไปเท่าตัวนี้
เออ
แค่ซับขึ้นไปอีกนิดนึงช่วยให้เสียงหนาขึ้นแล้วพวกนี้เราไม่ได้เสียบอะไรเราก็ไม่ต้องไปเปิดมัน
สี่ช่องนี้หยุดเสียง
ใช่ว่างอยู่ครับเพื่ออนาคตเราเพิ่มไมค์สมมุติว่าเราไม่พอ สมมุติว่าเวลาสมมติไปไปไปเล่นงานสมมติมีพระขึ้นมาอีกเงี้ยเราเพิ่มเติมไมค์ขึ้นไปอีกได้อีกช่องอีก
อืม
ครับผม ก็ตามนี้ประมาณนี้ชุดนี้ก็สวยๆ
ไม่พระก็นี่แล้ว
จบๆโอ้ใช่ครับคนละอัน
การต้องซื้อขายตวง
<laughs> ถือเอาถ้างานกันเองหลวงพ่อก็ถือให้ได้
เดี๋ยว มันต้องใช้แล้วถึงจะคล่องใช่ไหม
ใช่ครับค่อยๆเล่นค่อยๆ
ก็เมื่อย
เดี๋ยวยังยังเมื่อกี้มันสองตัว
ปรับไป ใช่ครับสองตัวนี้คือมันจะตัวนั้นตัวตัวคุมทั้งหมด ตัวคุมเสียงทั้งหมด
อืมตัวคุม mix นะ
เอาตัวนี้ออกปุ๊บไม่มีไม่มีเสียงเลย สมมุติว่ามันเกิดอะไรปุ๊บเอาตัวนี้ลงก่อนเลย ก็จะเงียบหมดเลย
แล้วตัวนี้คือ
ตัวนี้ของ ยู เอส บี ไงครับ
ยู เอส บ
ของบีลูทูธนี่ก็คือปรับเบสปรับกลางปรับแหลมของช่องนี้เลย
YouTube
โอเค ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวเราสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคนะครับ <laughs> ได้รู้เรื่องนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ลาเพียงเท่านี้นะครับ กับวันนี้รีวิวกับ ชุดเครื่องเสียง เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อกับคลิปที่ร้านครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ
ไอ้แกงเลือดอย่างนี้อย่างนี้แกงสองไปเท่าไหร่นะ
ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร นะครับ ก็
เบ็ดเสร็จ
อ่าใกล้ๆเราก็โทรมาแล้วกันนะครับ ถ้าจัดส่งได้ผมจะจัดส่งให้ครับ ช่วงนี้งานก็เยอะนี่ลูกน้องลงของเสร็จก็ให้กลับร้านอีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามไปได้เลยนะครับ เราจะลงผลงานเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เข้ามายามใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ที่อยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น